ปรับปรุงก็รื้อทำเหมือนที่เขาทำใน YouTube นั่นแหละ
อ๋อทำเป็นโครงเหล็กใช่ไหม
ใช่เป็นโครงเหล็กเป็นรางอาหารปูนอะไรเงี้ยนะครับ
รางอาหารปูน
ใช่
รางอาหารในลักษณะคือสิ่งที่เราอยากจะปรับปรุงในยุคของเราเนาะ
ใช่สิงโตขาวครับ
เพราะอะไรถึงเอาแม่พันธุ์นี้ใส่สิงโตขาวครับ
เพราะว่ามันมาสายเล่แล้วอยากได้ตัวสิงโตขาวเทียบกับหมูหันดู
อ๋อ
ใช่ครับ
เราอยากเปรียบเทียบสายพันธุ์ดู
ใช่ใช่คือพ่อพันธุ์อ่ะคือ
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมเจ้าของธุรกิจถมดินนะครับถมที่ขุดสระนะครับแล้วก็มารับช่วงมรดกเลี้ยงวัวต่อจากคุณยายนะครับผู้ชมครับมาดูสิ่งที่คุณยายทำไว้ดีแล้วแล้วก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านกาเกาะครับ
บ้านกาเกาะตำบ
ใช่ตำบลสลักใดใช่ตรงนี้ขึ้นสลักใดอำเภอเมืองครับ
ลสักใด อำเภอ จังหวัดสุรินทร์เนาะ
จังหวัดสุรินทร์
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ครับ
ชื่อเต้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับ การขุดดินบ้างครับ
ก็รับเหมาทุกอย่างแหละครับ
รับเหมาทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะให้ไปขุดดินถมที่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
พื้นที่ให้บริการที่ไหนบ้างครับ
ก็ทั่วจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแหละใช่ครับ
ทั่วจังหวัดสุรินทร์เลยเนาะอ่ะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์ให้แล้วกันนะผู้ชมครับ
สี่
อันนี้คือวัวของพี่เนาะ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
มีทั้งหมด7ตัวครับ
7 ตัว
ท้องผ่านรอบไปแล้ว3
ท้องผ่านรอบไปแล้ว3
ครับ
แสดงว่าตอนนี้เป็นการเริ่มต้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ผม เลี้ยงต่อจากยาย
เลี้ยงต่อจากยาย
ใช่ซื้อของยาย
อันนี้ ซื้อของยายมาเลี้ยงอ๋อ
ใช่ยายแกแก่แล้ว
ยายแก่ๆแล้วนะ
ใช่
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมด้านในได้นะพี่เนาะ
ได้ครับได้
อ่ะเดี๋ยวเปิดหน่อยครับผู้ชมครับ สาเหตุที่เลี้ยงคือหนึ่งคืออะไรพี่
เลี้ยงแทนยายยายแก่แล้ว
เลี้ยงแทนยายยายแก่แล้ว
ใช่ แกขายให้กันเลย
ขายยกคอกเลย
ใช่ยกเลย
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
75แล้วครับ
75แต่ว่าขายให้ในราคาลูกหลานเนาะ
ใช่ครับคู่ละ 50,000
คู่ละ 50,000
ใช่
ว้า หมด
ท้องติด
ท้องติดด้วย
ใช่ท้องติดมา2ตัว
เป็นมรดกที่ส่งต่อเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ราคาไม่แพงนะผู้ชมครับวัวไซส์ขนาดนี้คู่ละ
ไม่แพง
50,000 บาทเนาะ
ครับ
ทำไมพี่ทำรังอาหารอย่างนี้พี่มีที่มาที่ไปไหมครับ
เป็นของยายที่เขาทำไว้
อ๋อ
ยังไม่ได้ซ่อมแซมเพราะว่ามัน เริ่มทรุดโทรมแล้ว
ครับผมแต่ว่าผมว่ารังอาหารลักษณะอย่างนี้น่าจะมีจุดเด่นนะ ในความคิดพี่มันมีข้อดีอะไรบ้างครับรังอาหารลักษณะนี้เนี่ย
มันก็ใส่ง่ายครับ
ใส่ง่าย
แต่ข้อเสียคือมันกินหญ้าหก
อ๋อ
มันจะเลอะเทอะหน่อย
เลอะเทอะหน่อย
มันจะกินไม่ค่อยหมด
กินไม่ค่อยหมด
ไม่เหมือนรางปูนเขาครับ
อ๋อถ้าเป็นรางปูนนี้
ใช่รางปูนมันจะเป็นตัวโค้งมันจะกินหมด
โค้ง ถ้าเป็นรางในลักษณะนี้ก็คือถ้าใส่หญ้าปุ๊บนี่ก็จะหกออกข้างๆเนาะ
ใช่ ใช่
เหมือนที่เราเห็นนะผู้ชมครับว่าหญ้ามันหกนะครับ
ไม่ได้เอาสังกะสีปิดข้างครับเดี๋ยวมันจะเก็บกินของมันจนหมดแล้วครับ
อันนี้ อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับคือคอกวัวของคุณยายที่ทำไว้เนาะ
ใช่
มีข้อดีอะไรบ้างพี่เท่าที่พี่ดูนี่
มันก็ไม่ค่อยดีหรอกครับมันทรุดโทรม
มันทรุดโทรมเนาะ
ใช่
แล้วสิ่งที่เราจะปรับปรุงแก้ไขมีอะไรบ้างพี่ สิ่งที่อยากจะทำเลยถ้าเป็นคอกวัวลักษณะเนี้ยเผื่อใครที่ดูอยู่จะได้รับ
โอ้อันนี้ก็โคกวัวบ้านๆสมัยก่อนแหละครับ
ครับผม
แต่ถ้าอยากปรับปรุงก็รื้อทำเหมือนที่เขาทำใน YouTube นั่นแหละ
อ๋อทำให้โครงเหล็กใช่ไหม
เป็น ใช่เป็นโครงเหล็กเป็นรางอาหารปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รางอาหารปูน
ใช่
ซึ่งรางอาหารในลักษณะนี้มันหกใช่ไหมพี่
มันหกครับ
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราอยากจะปรับปรุงในยุคของเราเนาะ
ใช่
ในช่วงที่เรารับต่อจากคุณยายนะผู้ชมครับรางนี้คือรางของคุณยายทำไว้ แล้วก็คอกทำไว้ แต่พอมาถึงยุคเราเนี่ยก็กำลังคิดว่าจะปรับปรุง
ใช่
แล้วบริเวณด้านนี้นะครับจะไว้ทำอะไรครับ
ตัวนี้ก็จะรื้อออกแล้วก็จะใส่ดินครับ
ใส่ดิน
ใช่โคกจะย้ายไปทางฝั่งนู้น
อ๋อ
เพราะทางนู้นยัง ใส่ดินไม่เสร็จเรียบร้อย
ครับผมคือจะย้ายวัวไปหมดเลย
ใช่จะย้ายไป แล้วก็ปลูกแพงโกล่าอะไรเนี่ยแหละครับ
อ๋อ วางแผนจะปลูกหญ้าด้วย
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากจะปลูกหญ้าครับ
ก็มันไม่ต้องเหนื่อยออกไปหา
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องหญ้าไหมผมถามตรงๆ
ก็ไม่มีหรอกครับแต่แพงโกล่าคือโปรตีนมันสูง
ที่
มันกินแล้วโปรตีนมันสูงไง
ครับผมโอ้แล้วตอนนี้หาหญ้ายากไหมครับพี่
ไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
ตรงไหนก็มี
ตรงไหนก็มี
<laughs>
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับแล้ววัวที่นี่กินน้ำที่ไหนครับ
ก็ในนี้กับในถังนู่นนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าตั้งใจครับ
คือขั้นให้กินนะครับเวลาเราปล่อยไว้ไปธุระตรงไหนคือมันไม่ยากเรื่องน้ำครับ
อ๋อ ครับผม อันนี้คือน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องดีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อคือผู้ชมครับถ้าเกิดว่าวัวหิวน้ำเดินมากินตรงนี้ได้เลย พอกินเสร็จแล้วก็จะมากินหญ้าตรงนี้
ใช่
อันนี้เป็นผมว่าน่าจะเป็นการวางแผนเหมือนกันนะน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะผู้ชมครับ วางแผนมาดีนะครับครับ แม่พันธุ์เนี่ยเวลาพี่ผสมนี่พี่ดูไหมว่าแม่พันธุ์อย่างนี้ต้องผสมอันนี้อันนี้พี่มีวิธีการไหมครับ
ก็ส่วนมากก็ถ้าเล่ก็จะผสม เล่บ้างบรามันบ้างครับเอา
อ๋ออย่างเช่นตัวนี้
ตัวนี้ผมใส่สิงโตขาวครับ
เพราะอะไรถึงเอาแม่พันธุ์นี้ใส่สิงโตขาวครับ
เพราะว่ามันมาสายเล่แล้วอยากได้ตัวสิงโตขาวเทียบกับหมูหันดู
อ๋อ
อ่า
เราอยากเปรียบเทียบสายพันธุ์ดู
ใช่ใช่คือพ่อพันธุ์อ่ะคือ เราจะไม่ใส่เดิมๆไง
อ๋อ
ใส่สลับดูว่า
ใส่สลับดูว่า
ใช่มันให้เนื้อเท่าไหร่ให้ผลผลิตเท่าไหร่
ครับผมถ้าเกิดว่าเราสลับปุ๊บถ้าอันไหนดีเราก็จะเอานั้นถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแนวคิดเราเนาะ
ใช่คิดเองครับ
คิดเองนะผู้ชมครับมีวิธีคิดแล้วนะผู้ชมครับแต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ลักษณะน่ะพี่จะใส่อะไร
แม่พันธุ์ตัวนั้นผมจะใส่เล่เป็นหลักครับ
ทำไมครับ
ผมเอาเนื้อไว้ก่อนครับ
อ๋อตอนนี้คือเน้นเนื้อเลย
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้มาเน้นเนื้อพี่
มันจำหน่ายง่ายกว่าวัวสวยครับ
อ๋อ สวยกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาดีกว่าเนาะ
ราคาดีกว่า
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับแล้วตัวแดงนี่แหละครับพี่
ตัวแดงนี้ใส่ KF31 ครับ
ใส่บราหมันอย่างเดียวเพราะว่า
ใช่ครับ มันมาทางสายมั่นเลย
อ๋อก็คือถ้าเป็น
ทรงมันให้
ทรงมันเป็นบราหมันก็ใส่บราหมัน
ใช่ทรงมันให้ครับ
ถ้าทรงชาเล่ก็ใส่ชาเล่เนาะอันนี้มีความรู้มาก่อน
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ศึกษาเอา
ก็ศึกษาตามนี่แหละครับ
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับแล้วเวลาวัวเป็นสัตว์เราสังเกตยากไหมพี่
ก็ไม่ยากครับก็จับสัตว์เอง
ดูยังไงบ้างพออธิบายได้นะครับ
ก็มันก็ปกติของวัวคือมันก็มีน้ำเมือกไหลมีอะไรเราก็จะจับสัตว์แล้วแต่ตัววัวว่ามันจะตัวไหนมันจะติดนานไม่นาน
อืม
ครับมันต้องดูที่ตัววัวนะครับบางตัวมันก็ติดนานบางตัวมันก็ ติดแค่2 วันหรือ3 วัน
ครับผมโอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นแนวคิดมือใหม่นะพี่เนาะ
มือใหม่ครับมือใหม่
เลี้ยงได้กี่วันแล้วครับ
เลี้ยงได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วมีผลผลิตกี่รุ่นแล้วครับ
ครับ นี่รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกใช่ไหม
เหลือรุ่นสองจะออกมา
รุ่นสองจะออกมาถ้าตีเป็นเงินนี้ประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ใช่ รุ่นนี้ก็ไม่รู้ตลาดตอนนี้เท่าไหร่
<laughs> คร่าวๆที่เราคิดว่าถ้ามีคนซื้อนี่ประมาณเท่าไหร่รุ่นนี้
<laughs> ก็ น่าจะ
4-5 หมื่น
4-5 หมื่นประมาณนั้นนะครับ
โอเคครับผู้ชมครับ ตัวนี้คือผลผลิตในคอกเนาะ
ใช่ใช่ผสมเองอันนี้
ผสมเอง
ใช่
นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลยเนาะอันนี้พันธุ์
ใช่ก็มีมันอันนี้ก็ ยายเขาผสมเป็น
ชาเล่ บิ
โกเบตัวนี้โกเบ
ผสมโกเบ
ใช่
ทำไมคุณยายผสมโกเบครับพอทราบไหม
ก็ตอนนั้นเขาฮิต
อ๋อ
<laughs> เขากำลังฮิต
คุณยายร้ายกาจมากนะผู้ชมครับคุณยายรู้ไหมกระทั่งว่าเขาฮิตโกเบใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนเขาฮิตโกเบ
อ๋อ แต่ก่อนเขาฮิตโกเบ
ใช่
พอมารุ่นพี่พี่ผสมอะไรบ้างครับ
ผมผสม KF31 ครับ
อ่ะแตกต่างกับคุณยายเลยเนาะ
ใช่
คุณยายผสมโกเบพอมาถึงรุ่น หลาน
สายเนื้อ
มาเป็นสายเนื้อ
ใช่
ผสม KF ผสม
ตัวนั้น 3 เดือนครับตัวนั้น 3 เดือน
โอ้ สวยเลยนะพี่นะตัวเมียใช่ไหม
ตัวผู้ครับตัวผู้นั้น3 เดือน
ตัวนี้ตัวผู้ตัวแดงนะครับ
ใช่ ตัวเมียครับตัวนั้น
ผสมอะไรครับตัวนั้น
ตัวนั้นผสมข้อข้างหน้านี่นะครับ
อ๋อพ่อพันธุ์เป็นตัว
ครับพ่อพันตัว
โอเคครับผู้ชมครับ
ช่วงหลังนี้ใส่หมูหันกับ KF31
ทำไมถึงเลือกสองสายพันธุ์นี้ครับพี่
เพราะว่าเอาตัวโครงสร้างมันกับสายเนื้อ
เอาตัวโครงสร้างกับสายเนื้อ
ใช่
หมูหันนี่คือ
เล่ครับ
เล่ได้เนื้อ
ใช่
KF31
ตัวนี้เอาตัวแดงโครงสร้าง
เอาโครงสร้างตัวแดงอ๋อโอเคครับผู้ชมครับนี่คือรถที่รับทำธุรกิจถมดินขุดสระเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มีรถดั้มกี่คันพี่
มี3 คันครับ
3 คันแล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็มีรถเกี่ยวข้าวมีอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อมีเกี่ยวข้าวด้วย
ใช่ครับ
ทำครบวงจรเลย
ครบวงจรครับ
โอเคครับผู้ชมครับฉะนั้นถ้าใคร อยากจะให้ไปทำเกี่ยวข้าว ขุดดินขนดินขุดสระก็สอบถามได้โดยตรงเนาะ
ครับ
ไม่ผ่านนายหน้านะพี่เนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พี่ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้าง ถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็ต้องรักในสิ่งที่ทำแหละครับ
ต้องรักในสิ่งที่ทำ
ใช่ ใช่ครับก็มีแปลงหญ้าถ้าทำอะไร
ครับผม
มันก็ต้องมีการวางแผนไว้ก่อนใช่ครับมันต้องมีแปลงหญ้ามีอะไรแล้วแต่เราชอบครับถ้าเราชอบทางไหนเราก็ทำทางนั้น
ครับผม เยี่ยมเลยผู้ชมครับสำคัญเลยที่พี่บอกก็คือแปลงหญ้าใช่ไหมพี่อ๋อปัจจุบันนี้พี่วิ่งเกี่ยวหญ้าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ยังเกี่ยวหญ้าอยู่ครับ
ยังเกี่ยวหญ้าอยู่แต่ว่าอนาคตเราจะมี
ก็ปลูกหญ้าเป็นแปลงๆไปครับ
เป็นของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ